เราก็ยังมาเล่นเกมกันต่อนะคะ เนื่องจากว่าเรากำลังมันกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ครูฝ้ายนำไปแล้วสองต่อหนึ่งคะแนนนะคะ เย่อ่ะครูแนน
หืม
พร้อมไหมคะ
พร้อม
เราจะเล่นต่อเลยนะคะในหมวดหมู่ของคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า
Okay.
ตะ
ตะ
ตะหรือตระก็ได้
ตออะตะ
ตะตะหรือตอ
หรือตอรออะตระ
รออะตระ หรือตะแบบที่ไม่มีรูปสระอะก็ได้นะคะ
เออโอเค
นะครูฝ้ายเมื่อกี้ครูฝ้ายแพ้เนาะให้ฝ้ายเริ่มก่อนนะ
I'm ready.
Okay, I'm ready too. Okay, let's go. ตะเลิด
ตลาด
ตวัด
ตะหนุ
ตะลุงได้ไหม ได้เนาะเป็นชื่อเป็นประเภทอันนี้เนาะตะลุง
ตะนาได้ไหม
ไม่ได้
ตะลุง
ค่ะ
ตะกร้า
ทำไมคิดไม่ออกอ๋อเดี๋ยวนะ อะไรอ่ะตะโนด อืม
ตระเดี๋ยวตระหนัก
ตระนี
ตระการตา
ตะละลาได้ไหมคะ <laughs> ไม่ได้
อ๋อ
โอเคตะอะไรดี
เหลือสองนาที สิบ
ไม่คิดออกก็เหรอนับเนี่ย <laughs> ตอนจะนับก็ต้องคิดออกด้วยดิเออให้เวลาเขานิดนึงด้วย
ไม่ <laughs> อะไร คิดออกแล้วสิบ เก้าเร็วๆมันจะลืมก่อน
เดี๋ยว
แปด เจ็ด หก
ตระหนกได้ไหมตระหนกได้ไหมตื่นตระหนกอย่างเงี้ย โอเค
ได้ได้ ตะหงิด เขียวละสิบ เก้า แปด
ตระงาน
ตะขิดตะควน
ตะขิดตะขวงไหม
<laughs> เออตะขิดตะขวาง
เออตะขิดตะขวงใจอะไรอย่างเงี้ย
โอเคอะคำนั้นแหละ
เออโอเคอ่ะครับนี่
คือภาษาไทย
อะไรอ่ะ อ่า เดี๋ยวนะมันคิดไม่ออกอ่ะ
ทำไมมันมีตั้งเยอะอ่ะ
โอ้ยคิดไม่ออก
ตะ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  ตะ ตะตอนย้อน
ตะตอนย้อนตอนย้อนใช่เหลืออีกสี่สิบวิเนี่ยตะอะไรอ่ะ
ตอนย้อนตอนไหม ดูคะแนนสิ
เท่ากันตอนนี้เท่ากัน ตะลุย ตะลุย
ตะลอน
อุ้ย ยังได้นะ ตะอะไรอีกอ่ะ คิดออกยัง ตะลึง เดี๋ยวอีกหกวิอีกหกวิหมดเลยเวลาหมดเลยค่ะคุณไม่ใช่ชนะหมดเลยหมดเลยหมดเลย
ตะโก้
ตะกร้อ เย้
<laughs> โอ้ย
และคุณไพ่ก็ชนะไปด้วยคะแนนสิบต่อเก้าคำนะคะ เย้ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาในช่วงที่แบบคับขันแบบนี้
ตะโก้ จะไปตะกร้อได้ไงอ่ะ
ตะกร้อ เย่เย่เย่
บ๊ายบายไปละ
ฮะมาสามต่อหนึ่งนะคะเล่นอีกไหมคะ
ไปละ เล่นจนกว่าจะเสมอ
จะเสมอแล้วโอเค
ไม่คิดชนะนะคะ
ไป ไม่เอาแค่เสมอก็พอนะคะโอเคเดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ